สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาแกะ
สวัสดีครับวันนี้
Kinder Joy กันนะคะ
แล้วเราก็อยู่ในช่อง Bubble Gum
อันนี้คือ Kinder Joy ที่ตอนเด็กๆเรากินบ่อยมากนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าเราจะได้ของเล่นละอะไร
แกะกันแกะกัน
นี่
ฝั่งนี้เป็นฝั่งของเล่น ขอขอของเล่นก่อน คืออะไร
อันนี้คือที่กินช็อกโกแลตนะคะ
เรามาแกะของเล่นกัน อุ้ย
คืออะไรวะเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
แป๊บหนึ่งดูก่อน ดูคู่มือก่อน
มันเอาไว้ทำอะไร
อ๋อ เอามานี่
คืออะไรอ่ะ เขาให้เราตัดอะไรหรือยังไง
นี่นี่ ทุกคนดูนี่นะคะเราจะทำอะไรให้ดู ไหนวะ ไม่เห็นเขียนได้เลย ตรงนี้มันคือสีนะคะ เป็นสีเทียน มันสามารถเขียนได้แต่ว่าเราตอนนี้เราเขียนเขียนไม่ได้
เขียนอันนี้สิ เฮ้ย มันก็ออกอยู่นะ นิดนึง
นี่ ตรงนี้ เราเราจะมากินขนมกันนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ว้าวโอ้ยคิดถึงมากเลย นี่ อืมกลิ่นหอมมาก
ไม่ได้กิน หอมมาก
เราจะมาชิมกันนะคะ
คนละครึ่ง
อืม
เดี๋ยว คนละครึ่งใช่ไหม หนูเอาครึ่ง อืมชอบแค่ช็อกโกแลตมีไส้อีก
ใช่เหรอ
พี่ก๊อตอมทำไม ของหนูนะ
นี่นะคะ เอาไม่เหลือให้ฉันเลยเหรอ เดี๋ยวให้ฉันด้วย ขอจบแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย